ชาวลัคนาราศีธนูครับ เดือนตุลาคมนี้ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เพราะดาวใหญ่ย้ายทีเดียว2ดวง ดาวพฤหัสบดีขึ้นตำแหน่งมหาอุจในเรือนมรณะ กับดาวศุกร์ที่ย้ายไปอยู่นิจในเรือนกัมมะ ฟังดูแรงๆหน่อยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเปิดทางเลือกใหม่ ๆ ให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน ความรัก หรือแม้กระทั่งโชคลาภที่คุณรออยู่ ใครที่เป็นลัคนาธนู ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของปีนี้เลย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พ่อหมอติดดาว Starry Sage แหล่งรวมคำทำนายดวงชะตา ที่ทั้งแม่นยำ และเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย เหมือนมีเพื่อนมานั่งเล่าให้ฟังข้างๆตัวเลยนะครับ ถ้าคุณชอบการดูดวงที่ทั้งลึก ทั้งเพลิน และเอาไปใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆ แบบนี้ครับ ก่อนจะเข้าเรื่องลัคนาราศีธนู มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาอุจนั้นสำคัญยังไง คำว่ามหาอุจคือที่สุดของพลังดาวครับ หมายถึงการที่ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญก้าวหน้า ปัญญา และโอกาสใหม่ๆ อยู่ในจุดที่แข็งแรงมากที่สุด แต่ครั้งนี้มันไปอยู่ในภพเรือนมรณะของลัคนาธนู ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การตัดสินใจเด็ดขาด หรือเรื่องบางอย่างที่ต้องปิดฉาก เพื่อเปิดทางสิ่งใหม่ ในขณะเดียวกัน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก ความสุข และความสวยงาม กลับไปอยู่ตำแหน่งนิจที่ราศีกันย์ในเรือนกัมมะ ซึ่งแปลว่าช่วงนี้อาจมีความอึดอัด กดดัน หรือความรู้สึกว่าต้องอดทนมากกว่าปกติ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์และสังคมรอบตัวครับ คำทำนายลัคนาราศีธนู งานครับ งานเยอะขึ้นกว่าที่เคยแน่นอนครับ เหมือนงานถาโถมเข้ามา แต่ข่าวดีคือมันมาพร้อมกับโอกาสและรายได้ด้วย อาจมีโปรเจกต์ใหญ่ หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุนให้คุณได้แสดงฝีมือ ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ถือว่าเหนื่อยแล้วคุ้มครับ เพราะงานที่ทำตอนนี้จะกลายเป็นบันไดสำคัญในอนาคต การเงินครับ รายจ่ายมักจะหมดไปกับเพื่อน หรือการเข้าสังคม ใช้เงินเร็ว ใช้แล้วไม่คิด ต้องเตือนเลยนะครับ ว่าช่วงนี้ต้องวางแผนดีๆ แต่ขณะเดียวกัน โอกาสเรื่องการกู้ยืม การขอสินเชื่อ หรือการขายทรัพย์สิน เช่นบ้านหรือรถ ก็มีเกณฑ์สำเร็จสูงมาก ใครที่รอเงินก้อนอาจได้ข่าวดีในปักนี้ครับ ความรัก สำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาจากวงสังคม เพื่อนแนะนำหรือเจอในกลุ่มที่คุณไปมีส่วนร่วม ต้องใช้เวลาเรียนรู้เยอะ เพราะมีโอกาสเจอคนที่ไม่จริงใจปะปนอยู่ด้วยครับ ส่วนคนมีคู่แล้ว ช่วงนี้เหมือนอยากหลีกเลี่ยงการทะเลาะ อยากรักษาความสัมพันธ์ให้สงบ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาที่แก้ไม่ตก ช่วงนี้จะค่อยๆคลี่คลายไปได้ครับ การเรียนหรือพัฒนา ใครที่เรียนต่อทำวิจัย หรือสอบแข่งขัน จะเหนื่อยหน่อยเพราะแรงกดดันเยอะ แต่พอเอาจริงเอาจังแล้ว คุณจะผ่านได้ด้วยความพยายามและความรับผิดชอบ แนะนำให้แบ่งเวลาให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเครียดเกินไป สุขภาพ ต้องระวังเรื่องเจ็บป่วย โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว พ่อหมออยากให้คุณดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษครับ พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกายเบาๆ แล้วอย่าลืมเช็คสุขภาพถ้ามีอาการผิดปกติ โชคลาภ มีโอกาสลาภลอยจากการงานหรือจากเพื่อนฝูง แต่ไม่ใช่โชคแบบง่ายๆ ที่อยู่ดีๆ จะได้ ต้องมาจากความพยายาม หรือการช่วยเหลือคนอื่น แล้วได้กลับคืนมาครับ คำเตือนและบทเรียน เพื่อนครับ ปักนี้ต้องระวังเพื่อนที่ไม่จริงใจ หรือคนที่เข้ามาด้วยผลประโยชน์ เพราะพลังดาวศุกร์ที่อยู่ในนิจอาจทำให้คุณเผลอเชื่อใจผิดคนได้ง่ายครับ บทเรียนคือให้เรียนรู้ที่จะวางใจแบบมีสติครับ อย่าไว้ใจใคร100%ในทันทีนะครับ เคล็ดลับเสริมดวง หรือวิธีแก้เคล็ดโบราณ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น ปล่อยปลา บริจาคน้ำดื่ม ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดน้ำ ไหว้พระพฤหัสบดี ถือธูป5ดอก ดอกไม้สีเหลือง ขอพรเรื่องงาน เรื่องการเงิน พกเครื่องรางที่เกี่ยวกับพญานาคหรือสัตว์น้ำ จะช่วยคุ้มครองให้ผ่านอุปสรรคใหญ่ ๆ ได้ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ตรงกับชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนลัคนาธนู หรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันหน่อยสิครับว่า ช่วงนี้คุณกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่บ้าง พ่อหมออยากฟังจากทุกคนจริง ๆ ครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง พ่อหมอติดดาว-Starry Sage กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคำทำนาย ที่จะช่วยให้คุณเตรียมตัวรับมืออนาคตได้ทันครับ จำไว้นะครับ ดวงดาวไม่ได้กำหนดชีวิตเรา 100%มันเป็นเพียงเข็มทิศที่ชี้ทาง แต่ทางเดินจริง ๆ อยู่ที่เราก้าวไปเองสำหรับลัคนาธนู ช่วงนี้อาจเหนื่อยหน่อย แต่ทุกก้าวที่คุณเดินไป จะพาคุณใกล้ความสำเร็จขึ้นทุกวันครับ ขอบคุณที่อยู่กับพ่อหมอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี มั่งคั่ง และมีความสุขครับ